สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ ทวนกระแสข่าว เขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ อนุทินพบทักษิณที่เขาใหญ่ ในกอไผ่ต้องมีหน่อไม้ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพรรคใหญ่อันดับสองรองจากเพื่อไทยแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ที่มีปัญหารุมเร้าทั้งปัญหากฎหมายและไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันตลอดเวลาเกือบ1ปีที่ผ่านมา ปัญหารุมเร้ารัฐบาล ที่ส่อเค้าขัดแย้งแตกแยกภายในทั้งเรื่องนโยบายขัดกันเรื่องแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 500,000 ล้านบาท นโยบายกัญชานโยบายพลังงานตลอดถึงความพยายามเสนอกฎหมายนิรโทษกรรม ที่รวมเอาการกระทำผิดกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าไปด้วย ความขัดแย้งนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทย และนโยบายนำกัญชาออกจากกฎหมายยาเสพติดของพรรคภูมิใจไทย ตลอดถึงนโยบายพลังงานของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ความขัดแย้งกันและยังมีเรื่องที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผิดใจกับนายใหญ่พรรคไทยรักไทยมานานหลายปี ท่ามกลางความขัดแย้งไฟสุมขอนที่มีท่าทีจะกระพือขึ้นเป็นไฟกองใหญ่ จู่ๆมีปรากฏการณ์หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปเล่นดนตรีร้องเพลง When You Say Nothing at All กับนายทักษิณและแพทองธารชินวัตรสองผู้ยิ่งใหญ่เพื่อไทย สร้างความประหลาดใจให้กับผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่าย นางสาวณัฐจิราอิ่มวิเศษสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆผ่าน IG Story เป็นภาพที่นายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบุตรสาว ร่วมกันร้องเพลง When You Say Nothing at All ระหว่างใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวชินวัตรที่บ้านพักบริเวณเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อคืนวันที่ 19 กรกฎาคม แต่ที่สร้างความประหลาดใจอย่างมาก คือการปรากฏตัวของนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย อดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย ที่มาร่วมร้องเพลงเล่นดนตรีด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสในครั้งนี้ด้วย When You Say Nothing at All เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Notting Hill ซึ่งมีความหมายว่า คุณสื่อมันออกมาได้ดีที่สุด ยามที่คุณไม่เอ่ยคำพูดออกมา ดังนั้นการร่วมเล่นดนตรีร้องเพลงนี้ด้วยกันของนักการเมืองระดับแกนนำจึงตีความได้ว่า มองตาก็รู้ใจถึงไม่พูดอะไรก็รู้ความหมายเข้าใจกันว่า การเมืองไทยมันเป็นตามครรลองของมันเมื่อถึงเวลา ผู้ด้อยอาวุโสกว่าก็มามองส่งสายตาบอกว่า เพื่อไทยต้องยอมให้เป็นตามสภาวะการ หากคนของพรรคเพื่อไทยต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะปัญหาทางกฎหมาย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ยินดีขึ้นเป็นหัวหน้ารัฐบาล ตามเสียงวิจารณ์และคำทำนายของนักสังเกตการณ์ทางการเมืองหลายคน เค้าลางของความสิ้นสุดวาระนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย มันบอกตั้งแต่มีสสงูเห่าทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลโผล่หัวให้เห็นหลายราย ในวันที่สภาลงมติรับหลักการร่างพรบเพิ่มเติมงบประมาณปี 67 สสงูเห่าแสดงตนออกมาเพราะรู้ว่างบประมาณ 1.22 ล้านบาทที่จะเติมเต็มให้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตนั้นไม่ได้ใช้ เพราะรัฐบาลนายเศรษฐาต้องลาโรงออกไปก่อนเงินดิจิตอลได้ใช้ในทางปฏิบัติ พรรคร่วมรัฐบาลเองต่างตระหนักว่าการแจกเงินดิจิตอล 500,000 ล้านบาทของพรรคเพื่อไทย ทั้งผิดกฎหมายและสร้างความเสียหายแก่การเงินการคลังของชาติหนักกว่านโยบายรับจำนำข้าวหลายเท่าตัว แต่ที่ยกมือสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม 1.2 ล้านล้านบาทเพราะตระหนักเช่นกันว่า รัฐบาลนายเศรษฐาไม่อยู่ถึงวันได้ใช้นำเงินงบประมาณไปผลาญกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ดังนั้นหลังจากสภารับหลักการงบประมาณเพิ่มเติม 1.2 ล้านล้านบาทพรรคร่วมรัฐบาลถึงด่านหน้าออกมาคัดค้าน พรรคเพื่อไทยเรื่องนำกัญชากลับไปอยู่ในหมวดยาเสพติด เรื่องม.112 ตลอดถึงเรื่องพลังงาน หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์คัดค้านการแก้ม.112 รวมทั้งนิรโทษแก่ผู้กระทำผิดกฎหมายอาญามาตรา 112 พรรคเพื่อไทยที่เคยสนับสนุนแก้ม.112 ตอนเป็นฝ่ายค้าน และในวันหาเสียงเลือกตั้ง แต่เมื่อเป็นรัฐบาลเรื่องม.112 ก็เงียบหายไปไม่มีใครพูดถึง ไม่มีเรื่องม.112 ในนโยบายที่แถลงในสภา แต่หลังจากนายทักษิณตกเป็นจำเลยคดีมาตรา 112 สสเพื่อไทยที่เป็นกรรมาธิการศึกษาพิจารณาพรบนิรโทษกรรม เสนอให้รวมผู้กระทำผิดม.112 เข้าไปด้วยโดยอ้างว่าเพื่อช่วยเหลือเด็กๆให้กลับไปเรียนหนังสือ การเสนอนิรโทษกรรมผู้กระทำผิดม.112 ของพรรคเพื่อไทย เผชิญการต่อต้านจากประชาชนอย่างหนัก และหลังจากสภารับหลักการร่างพรบเพิ่มเติมงบประมาณปี 67 ผู้แทนจากพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ ด่านหน้าออกมาประสานเสียงคัดค้านนิรโทษกรรมผู้กระทำผิดม.112 และต่อต้านทุกวิถีทางต่อใครก็ตาม ที่แตะต้องกฎหมายปกป้องสถาบัน การประสานเสียงพรรคการเมืองปกป้องม.112 จึงเป็นสัญญาณบอกพรรคเพื่อไทย ที่นายทักษิณเป็นจำเลยคดีละเมิดม.112 โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคการเมืองต่างๆส่งสัญญาณบอกพรรคก้าวไกลว่า หากถูกยุบพรรควันที่ 7 สิงหาคมที่จะถึงนี้ อย่าได้หวังว่าจะหาแนวร่วมในสภาชุดนี้ได้ แม้แต่พรรคเพื่อไทยที่เหมือนพรรคที่เป็นพรรคน้องก็จะไม่กล้าคบหาก้าวไกลออกหน้า เพราะสำเนียกว่าคนไทยส่วนใหญ่รังเกียจเดียดฉันพรรคที่มีอุดมการณ์ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นที่เคารพรักเทิดทูนเหนือสิ่งอื่นใดของคนไทย นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ นอกจากคัดค้านการนิรโทษกรรมม.112 แล้วยังแสดงการสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยที่คัดค้านการนำกัญชากลับไปอยู่ในหมวดยาเสพติด โดยให้เหตุผลว่า ผู้ที่เสนอถอดกัญชาออกจากหมวดยาเสพติดกับผู้ที่จะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเป็นคนเดียวกัน ถามว่ามีเหตุผลอะไร ท่าทีของนายพีรพันธ์จึงมองได้ว่าไม่เห็นด้วยกับพรรคแกนนำรัฐบาลหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นท่าทีกับม.112 นโยบายกลับไปกลับมาเรื่องกัญชา ตลอดถึงเรื่องพลังงานและการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต แต่ที่ไม่พูดสองเรื่องหลังในที่สาธารณะ เพราะในฐานะนักกฎหมาย นายพีรพันธ์ย่อมทำนายได้ล่วงหน้าว่า คดีที่ 40 สวร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่านายเศรษฐาขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ที่แต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี จะเป็นบวกหรือลบต่อนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย นายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่นักวิเคราะห์วิจารณ์และกูรูการเมืองมองว่า มีบารมีเพิ่มขึ้นในสภาที่ได้รับเสียงสนับสนุนทั้งจากสภาผู้แทนราษฎร และคาดหมายว่าจะได้รับสนับสนุนท่วมท้นจากวุฒิสภาชุดใหม่ อาจก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหากศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาให้นายเศรษฐาพ้นจากตำแหน่ง และหากพรรคก้าวไกลถูกยุบในวันที่ 7 สิงหาคม สสก้าวไกลจำนวนหนึ่งจะไหลเข้าสู่ภูมิใจไทย จึงได้ร่วมร้องเพลงกับผู้มีอำนาจสูงสุดพรรคเพื่อไทยล่วงหน้าว่า When you say nothing at all คุณสื่อมันออกมาได้ดีที่สุดยามที่คุณไม่เอ่ยคำพูดออกมา ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออมสตูดิโอโทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ